เมื่อ เราได้ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ แล้วขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทิ้งทุกอย่าง แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่งนะจ๊ะ ทำใจให้ใสๆ ให้เยือกเย็น ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเราเกร็งตึง แล้วก็ รวมใจของเราเนี่ยกลับเข้าไปหยุด นิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7 ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนะ่ะ ในระดับที่เหนือ จากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้าย ขึ้นมา2 เส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นตำแหน่งที่สำคัญ เป็นฐานที่ตั้งใจของเรานะจ๊ะ ตรงนี้ เป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่น เราจะต้องนำความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่าง รวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน อยู่ในตำแหน่งตรงนี้นะจ๊ะ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาๆสบายๆพร้อมกับผ่อนคลาย ให้ ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ คือนึกถึงเพชรสักเม็ดหนึ่ง ที่กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลยนะจ๊ะ ใส บริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ให้นึกถึงภาพ ดวงใสๆเหมือนเพชร ใสๆอย่างนี้นะจ๊ะ โตขนาดไหนก็ได้ หรือโตเท่ากับแก้วตาของเรา ถ้าเราคุ้นเคย เคยสังเกต ดูแก้วตา แววตาของเรา แต่ถ้าเราไม่คุ้นเคยจะโตขนาดไหนก็ได้ วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ ใจนะ ที่เตลิดเปิดเปิงออกไปคิดเรื่องราวภายนอก กลับมาหยุดอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ เบื้องต้นยังจำเป็นจะต้องกำหนดบริกรรมนิมิต คือสร้างมโนภาพ แบบมีเพชรใสๆกลมรอบตัวอยู่กลางท้องของเรา ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆนะจ๊ะ ต้องเบาๆสบายๆพร้อมกับผ่อนคลาย นึกเหมือนเราไม่ได้นึก นึกธรรมดา คล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย นึกเบาๆสบายๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆโดยให้เสียงคำภาวนา ดังออกมาจาก บริกรรมนิมิต ที่ เป็นดวงใสๆคล้ายเพชรหรือเพชรที่กลมๆใสๆ ต้องให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากตรงนั้นจ้ะ เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ที่ดังออกมาเหมือนเสียงมาจากสำนึกลึกๆคล้ายๆบทเพลงหรือบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคย ดังออกมาจากใน กลางดวงใสๆกลางท้องของเรานะจ๊ะ บริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้สม่ำเสมอนะจ๊ะ ไม่ เร็วไปไม่ช้าไป ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆทุกครั้งที่ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆจะต้องไม่ลืม บริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังอย่างนี้ ควบคู่กันไปนะจ๊ะ อย่าให้เผลอ ไปคิดเรื่องอื่น ถ้าเผลอแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ ประคองใจกันไปอย่างนี้เนี่ย จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7พอใจหยุดนิ่งเนี่ยมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง คือเราจะมีอาการเหมือนกับ เราลืมภาวนาไป หรือไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่ง อยู่กลางดวงใสๆอย่างสบายๆอย่าลืมว่า ต้องนึกอย่างเบาๆสบายๆเพื่อให้ใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย จะชัดแค่ไหนก็ไม่เป็นไร ให้ใจนะมาอยู่ในบริเวณตรงนี้ และภาวนาไปอย่างนี้จนกระทั่ง ใจเนี่ย ถูกส่วน คือมันจะ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง และเหลือนิ่งอย่างเดียว นิ่งอยู่ที่ตรงนี้ พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ ใจก็จะตกศูนย์ เหมือนตกหลุมอากาศ ตกไปในสุญญากาศในอวกาศโล่งๆ เมื่อตัวหายไปนะ ความรู้สึกที่ร่างกายเราหายไป พอตกศูนย์แวบ จะมีดวงใหม่ที่ใสกว่าเดิม เกิดขึ้นมาเอง แตกต่างจากดวงที่เราสร้างมโนภาพขึ้น เพราะว่าดวงนี้เนี่ย มาพร้อมกับความสุข ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลย มาพร้อมความบริสุทธิ์ คือใจนี่จะเกลี้ยงเกลา จากมลทินของใจ จากความเศร้าหมองของใจ ใจมันจะใสๆเยือกเย็น ใจจะสะอาด จะสว่าง จะสงบสุข ใสเย็นทีเดียว ดวงที่มาใหม่จะเป็นอย่างนี้ แตกต่างจากดวงที่สร้างขึ้น อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ ที่เราเห็นไกลๆบนท้องฟ้า ในยามราตรี อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ แต่ว่าใสสวยงามมาก อย่างใหญ่ก็ขนาด พระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านี้เนี่ย จะใส บริสุทธิ์ มาพร้อมกับความสุข สุขแบบสงบเย็นๆ ไม่ใช่สุข แบบที่เราเคยเข้าใจ ไม่ใช่ความเพลิน แต่จะเป็นสุขที่ เราพึงพอใจ ปิติใจนะ สบายกายสบายใจมากกว่าที่เราเคยเป็น มีสติสัมปชัญญะ ดีกว่าเดิมมาก บริสุทธิ์บริบูรณ์กว่าเดิมมาก ดวงใสๆนี่แหละ พระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารเนี่ย จะเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นธรรมเบื้องต้น ดวงธรรมเบื้องต้น ความบริสุทธิ์แรก ที่เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้มีบุญบารมีในการก่อน เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ท่านก็จะทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว เพราะว่าเห็นภัยในวัฏสงสาร เบื่อหน่ายการเวียนว่ายตายเกิด พอเกิดบ่อยๆก็แก่บ่อยๆ เจ็บบ่อยๆ ตายบ่อยๆ พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ของที่รัก คนสัตว์สิ่งของที่รักบ่อยๆ ประสบสิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ่อยๆ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นบ่อยๆ สร้างกรรมบ่อยๆมีวิบากกรรมบ่อยๆเวียนตายเวียนเกิดกันไปอย่างนี้ ชีวิตก็โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำพิไรลำพัน ทุกข์ทรมาน บ่อยๆ ซ้ำๆซากๆอย่างนั้น เมื่อท่านเบื่อหน่าย เห็นภัยในวัฏสงสารอย่างนั้น ท่านจึงทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียวอย่างนี้แหละ ในสุดก็เห็นดวงใสดังกล่าวนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้น ใจจะนิ่งอย่างเดียว ในกลางดวงใสๆเพราะเป็นที่พึงพอใจ ใจจะหยุดนิ่ง นุ่มเบาสบายในกลางความสุข เพราะใจอยู่ตรงนี้แล้วอยู่เย็นเป็นสุข ก็จะนิ่งอย่างเดียว แล้วก็นิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆ ในสุดก็เห็นไปตามลำดับ ดวงปฐมมรรคก็ขยายออก แล้วก็มีธรรมดวงใหม่ บังเกิดขึ้นเป็นชั้นๆกันไป เห็นดวงในดวง ตั้งแต่ดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ดวงศีล กลางดวงศีลก็มีดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิก็มีดวงปัญญา กลางดวงปัญญาก็มีดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติก็มีดวงวิมุตติญาณทัศนะ ใสบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น กลั่นให้กายวาจาใจเราใส สะอาดขึ้น แล้วก็เชื่อมไปถึง กายภายใน คือกายมนุษย์ละเอียด ที่นั่งขัดสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ท่านหญิงก็เหมือนกับท่านหญิง ท่านชายก็เหมือนกับท่านชาย แต่ว่าอยู่ในวัยสดใสกว่า ก็จะเห็นกายในกายอย่างนี้เข้าไปเรื่อยๆแหละ แต่ละกายก็เชื่อมในดวงทั้ง6ดวง เป็นหนึ่งชุด ถึงกายทิพย์ พรหมรูปพรหม ซึ่งมีทั้งหยาบทั้งละเอียด กระทั่งทะลุถึงกายที่หลุดพ้น พ้นจากภพสาม คือกายธรรม ตั้งแต่กายธรรมโคตรภู เกียรติดอกบัวตูม ลักษณะสวยงามมาก ใสเกินใส เกินความใสใดๆในโลก ทุกกายอยู่ในอิริยาบถของสมาธิ หันหน้าไปทางเดียวกับตัวของเรา กายธรรมโคตรภูขนาดตักหย่อนกว่า5 วานิดหน่อย กายธรรมโสดาบันขนาดตัก5 วาสูง5 วา กายธรรมพระสกทาคามี หรือพระสกิทาคามี หน้าตัก10 วาสูง10 วา กายธรรมพระอนาคามี หน้าตัก15 วาสูง15 วา กายธรรมพระอรหันต์ หน้าตัก20 วาสูง20 วา ทุกกายมีกายละเอียด กายหยาบกายละเอียด เป็นคู่กันไป รวมแล้วได้18 กาย กายสุดท้ายคือกายธรรมอรหัตผล นั่นคือเป้าหมาย ที่จะต้องไปถึง เพราะกายนี้เท่านั้นแหละ ที่หลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิด ในภพสามได้ เพราะดับดวงเกิดหมดแล้ว ดับได้หมด ในกายสุดท้ายแล้วก็เป้าหมาย มรรคผลนิพพานแล้วเขาเดินกันอย่างนี้เขาทำกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ มีบุญใน เกิดในบุญญาเขตพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย ต้องมีวาสนาให้เข้าถึง กายในกายดังกล่าวให้เข้าถึงธรรมกายให้ได้ เพราะฉะนั้น ก็ให้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้า อย่างถูกหลักวิชาทีเดียว เพราะเวลาของชีวิตนี่มีจำกัด เดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาไปแล้ว เราก็จะต้องใช้ชีวิตของเรานี้ ให้มีประโยชน์ที่สุด มีคุณค่าที่สุด สมปฏิได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ชีวิตอะไรจะประเสริฐกว่าการเดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นไม่มี การได้บรรลุธรรม เข้าถึงธรรมกายนั้นประเสริฐอย่างยิ่ง เพราะว่าธรรมกาย เป็นพระรัตนตรัย เป็นเนื้อเป็นหนังพระรัตนตรัยทีเดียว ซึ่งก็เป็นที่พึ่งที่ระลึกของเราได้ เมื่อเข้าไปถึงนั่นแล้ว ทุกข์ทั้งหลายก็ดับไป มีแต่ความสุข อบอุ่นปลอดภัย จะใสๆเยือกเย็นอยู่ภายในอย่างนั้นแหละ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่น เย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกผู้มีบุญทุกๆคน จะได้ประกอบความเพียรให้กลั่นกล้าให้ถูกหลักวิชา ก็ให้ต่างประคับประคองใจกันไป ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ